ครับและก็นี่แหละครับสำหรับ พระเอกของการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับหัวรถจักร ไอน้ำ นะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับนะครับคุณปู่หมายเลขเจ็ดหนึ่งห้านะครับจากการรถไฟแห่งประเทศไทย นี่แหละครับเป็นเอกลักษณ์ของ หัวรถจักรไอน้ำโบราณนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย เดี๋ยวจะไปประจำจุดในพื้นที่การแสดงนะครับซึ่ง หัวรถจักรไอน้ำในปีนี้นะครับ ที่เราใช้ในการแสดงมีอยู่สอง สองหัวจักรด้วยกันนะครับคือหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามและเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ซึ่ง หัวรถจักรไอน้ำนี้นะครับเป็นหัวรถจักรที่ใช้งาน มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียวนะครับซึ่งเดิมนะครับขณะนี้จอดอยู่ ที่โรงซ่อมบำรุงนะครับของรถจักรไอน้ำ ที่โรงรถจักรไอน้ำธนบุรีนะครับเขตบางกอกน้อยใกล้กับโรงพยาบาลศิริราช นับว่าเป็น ความภาคภูมิใจของ คนไทยนะครับที่ยังสามารถซ่อมแซมและบำรุงรักษาหัวรถจักรไอน้ำนี้ได้เป็นอย่างดี